จริงๆแล้วไอ้เรื่องการเผาตั้งแต่ที่กรณีของเสื้อแดงที่ถูกกล่าวหาเผาบ้านเผาเมืองหรืออะไรต่างๆก็ตามเนี่ยคือคุณไปดูมูลเหตุจูงใจมันได้เพราะว่ารัฐกระทำกับเขาเหมือนไม่ใช่มนุษย์ในตอนช่วงอาหรับสปริงเนี่ยหรือแม้แต่ในอาเจพอมันเกิดเหตุการณ์เรื่องเหล่านี้คนลุกขึ้นฮือต่อต้านอำนาจรัฐนี้เละหมดไม่เหลือสถานที่ราชการแทบไม่เหลือที่พม่าไปดูก็ได้สถานที่ราชการไอ้บริษัทยักษ์ใหญ่ลงทุนที่หนุนมีออนไลน์ไม่เหลือครับผมมองว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆเนี่ยทำอะไรก็ได้ปลดปล่อยคนข้างหลังไอ้ที่ผมสู้กับไอ้ระบอบเจ้าทุกวันนี้ก็คือก็ผมไม่มีอะไรจะเสียผมเสียไปหมดแล้วชีวิตผมไม่เหลืออะไรแล้วในเมื่อกูมอดมึงก็ต้องมอดไหม้กับกูมึงล้มกูกูก็จะล้มมึงแต่ผมใช้วิธีต่อต้านมันแบบใช้ศิลปะใช้การพูดใช้การรณรงค์ไงลุยก็ลุยกันไอ้สถาบันกษัตริย์ไม่เหลือจะเสียแล้วไงข้ามช่องทางธรรมชาติตอนรับอาหารยี่สิบสองพฤษภาคมห้าเจ็ดผมต้องไปแอบซ่อนต้องไปหลบภัยอยู่ที่นั่นที่นี่เพื่อหาจังหวะข้ามช่องทางธรรมชาติผมไปพร้อมเป้สองใบเท่านั้นเองชีวิตผมเหลือแค่เป้สองใบเท่านั้นเองหลังจากรับอาหารจากนั้นก็ตั้งสถานีวิทยุกันยืนยันไม่เอาสถาบันกษัตริย์มาตั้งเจ็ดปีแล้วตั้งแต่ตั้งสถานีกันวันแรกแล้วแล้วก็โดนมันไล่ล่าไล่ฆ่าพยายามปิดปากไล่ฆ่าพวกสถานีวิทยุใต้ดินในประเทศเพื่อนบ้านอุ้มฆ่าไปแปดคนเก้าคนมันไม่เหลืออะไรที่จะเสียแล้วแล้วสู้ก็ไม่ไม่ได้ไปนั่งไล่สู้กับประชาชนคนทั่วไปที่เป็นเหยื่อเหมือนกันสู้กับต้นขั้วของมันคือระบอบกษัตริย์ปรสิตทุกวันนี้คือหลายคนอาจจะครึ่งครึ่งกลางๆเอ้ยแบบว่ายังมีอยู่ดีไหมเจรจาอยู่ร่วมกันพอเป็นไปได้ไหมคือผมก็เข้าใจคนที่อยู่ในประเทศมันมีข้อจำกัดเสนอเลยอะไรไม่ได้แต่ผมได้ประสบการณ์หลายๆอย่างมาแล้วว่ากับไอ้พวกระบอบปรสิตเฮียน่ะอยู่ร่วมกับมันไม่ได้ทุกครั้งขอให้นึกถึงหน้าคนที่ถูกอุ้มฆ่าไปผู้ลี้ภัยที่ถูกอุ้มฆ่าไปอาจารย์สุรชัยพี่ภูชนะพี่กาสลองลุงสนามหลวงสยามธีรวุฒิสหายเลือดโกติเบียร์อิทธิพลสุขแป้นพี่ต้าวันเฉลิมให้นึกถึงหน้าพวกเขาว่าทำไมเวลาเราเสนอเราถึงต้องไปถึงการยกเลิกระบอบเพราะมันอยู่ร่วมกันไม่ได้ถ้ายังอยู่ร่วมกันได้ไม่มีทางเอาผิดที่มันอุ้มฆ่าผู้ลี้ภัยไทยไปเก้าคนนี้ได้เลย
อืม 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 เราไม่มีทางเอาผิดไอ้คนที่มันสั่งล้อมฆ่าพี่น้องเสื้อแดงกลางกรุง
สิ่งที่ สั่งล้อมฆ่านักศึกษาธรรมศาสตร์
เออ
สั่งล้อมฆ่าปีสามห้า ห้าสามไม่มีทางเอาผิดมันได้เลยถ้าคุณยังยืนยันว่าให้มันอยู่ในระบบถ้าเราจะเอาผิดคนที่มันอุ้มฆ่าพี่น้องเราเพื่อนเราเพื่อนผู้ลี้ภัยที่สู้ด้วยกันไปเก้าคนได้เนี่ยทางเดียวมันต้องยกเลิกระบอบไม่ใช่ปฏิรูปแล้วอยู่ด้วยกันต่อในความจำเป็นที่ผมต้องเสนอยกเลิกระบอบกษัตริย์
อืม อืม
ความจำเป็นมันคือต้องการความเป็นธรรมให้เพื่อนเราพี่น้องเราที่ถูกพวกมันอุ้มฆ่าดังนั้นก็ต้องยืนยันเพดานพวกผมยืนยันเพดานกันมาตลอดยกเลิกระบอบกษัตริย์ทางออกเดียวที่ประชาชนทั้งชาติจะได้มีอิสรภาพมีความเป็นคนเท่าเทียมกันมีความเป็นมนุษย์เท่ากับคนทั้งโลกเท่ากับชาวยุโรปเท่ากับประเทศต่างๆที่เขาได้รับการทรีตอย่างเป็นมนุษย์แล้ววันแรกที่ผมก้าวเท้าลงมาจากเครื่องบินที่สนามบินชันเดโกอยู่ใน รัฐของฝรั่งเศสแล้วผมรู้สึกเป็นมนุษย์ไงอยู่ในประเทศไทยรู้สึกความเป็นมนุษย์แม่งโดนกดจนเหลือให้กลายเป็นฝุ่นน่ะเพราะคิดอะไรแล้วพูดไม่ได้ทั้งทั้งที่ไอ้สิ่งที่เราพูดมันไม่ได้ผิดพูดไปแล้วโดนไล่ฆ่าอยู่ฝรั่งเศสจะด่ามาคงมาคงทำได้หมดประธานาธิบดีวิจารณ์ได้มันรู้สึกเป็นมนุษย์ไงแล้วผมก็เลยเข้าใจคนที่ออกมาต่อต้านระบอบออกมาต่อต้านเจ้าออกมาต่อต้านเผด็จการเพราะว่าเขาไม่ได้รับความรู้สึกในความเป็นมนุษย์จากการทรีตของระบอบกษัตริย์จากการทรีตของเผด็จการทหารเขาก็ต้องต้องการการเปลี่ยนแปลงชาวพม่าทำไมถึงจับปืนลุยกับมินอองไลน์ก็มึงไม่นับกูเป็นมนุษย์กูจะนับมึงเป็นมนุษย์ได้ไงกูก็สู้กับมึงดิ
อืมกูก็มีตีนมีมืออะระบบคิดเขาเป็นแบบนั้นอ่ะอืม
เออ สิบนิ้วเท่ากันน่ะ
อืม
ทำไมมึงยิงกูได้ฝ่ายเดียวอ่ะมึงทีกับกูต่ำกว่ามนุษย์กูก็ทีกับมึงต่ำกว่ามนุษย์จนกว่ามึงจะพูดกันเรื่องความเป็นมนุษย์แล้วค่อยวางอาวุธมาเจรจายืนยันแบบนั้นวิถีทางอื่นไม่มีทางเกิดความเป็นธรรมกับเพื่อนผู้ลี้ภัยที่ถูกอุ้มฆ่าไปไม่มีทางเลยต้องยกเลิกระบอบผมจะอธิบายอย่างนี้ว่าถ้าสมมติการเคลื่อนไหวขบวนใหญ่หรือขบวนอะไรต่างๆในประเทศไทยมันไปไม่ถึงการล้มระบอบปรสิตมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมันมีโมเดลตัวอย่างมาแล้วว่าประยุทธ์ลอยนวลแน่นอนถ้าคุณไม่ล้มระบอบปรสิตประยุทธ์ลอยนวลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยลอยนวลยังไงมาดูกันถนอมกิติขจรลี้ภัยแป๊บหนึ่งบวชสามเณรกลับเข้ามาโดนประชาชนนะประชาชนครั้งใหญ่สุดในประเทศไทยครั้งหนึ่งสิบสี่ตุลาหนึ่งหก
ตุลาหนึ่งหก
ไล่เผด็จการถนอมออกประเทศได้แป๊บเดียวไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยออกประเทศปุ๊บบวชสามเณรกลับเข้ามา
ชุบตัว
ชุบตัวที่วัดบวรใครเป็นคนไปรับไอ้เสี่ยเฮียโอเป็นคนไปรับสามเณรถนอมกลับมาบวชในวัดของเจ้าคนบวชให้ก็คือองค์อุปัชฌาย์ของภูมิพลสามเณรถนอมกลับเข้ามาในประเทศได้นั่นคือมันไม่ต้องรับผิดชอบอะไรถ้าเจ้าเป็นแบ็คหลังให้มันอันนั้นโมเดลหนึ่งนะถ้าถ้าประยุทธ์โดนไล่หนักๆแบบนั้นก็คืออย่างน้อยก็ลี้ภัยไปนู่นนั่นนี่แป๊บหนึ่งแล้วก็บวชกลับเข้ามาสองแบบสุจินดาคาประยูรมีการปราบปรามล้มตายนั่นคือโมเดลสามสิบห้าแต่สุจินดาไม่ได้รับผิดชอบใดๆเลยเพราะว่าไอ้ภูมิพลเนี่ยเล่นเกมลงมาเป็นตัวกลางบอกว่าฉันเป็นกรรมการนะทั้งทั้งที่จริงเมื่อก่อนวันก่อนมึงยังเชียร์สุจินดายังเชียร์รัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตยของสุจินดาอยู่เลยเนี่ยฉันเป็นเป็นคนกลางนะเรียกจำลองเรียกสุจินดาเข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บเจรจาปึ๊บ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 ปองดองกันนะละกันละกันคนไทยปึ๊บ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 สี่สิบสี่ศพที่เสียชีวิตในเหตุการณ์พฤษภาสามห้าไม่มีใครถูกเอาผิดสูญหายอีกไม่รู้เท่าไหร่ไม่มีใครถูกเอาผิดเพราะอะไรเพราะภูมิพลภูมิพลบอกมาให้เจรจาปึ๊บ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 ปองดองสุจินดาขอเวลาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ร่างรัฐธรรมนูญใหม่นิรโทษกรรมตัวเองและทหารที่ออกมาปราบสี่สิบสี่คนในวันนั้นโดยอ้างว่าเนี่ยฉันนิรโทษคดีให้พวกเธอนะที่มาชุมนุม
อืม เป็นบุญเป็นคุณอีก
เป็นบุญเป็นคุณอีก
เหี้ย
แล้วสุจินดาเป็นไงทุกวันนี้ยังใช้ชีวิตหรูหราอู้ฟูฟูฟูฟ้าอยู่เลย
อืม ไม่ผิดที่อะไร
ไม่ได้ รับการลงโทษจากการฆ่าคนสี่สิบสี่คนอุ้มหายอีกอุ้มหายธนงโพอ่านอุ้มหายใครอีกไม่รู้เท่าไหร่ไม่ได้รับผิดใดๆสักวินาทีเดียวเพราะระบอบกษัตริย์คุ้มกะลาหัวมันอยู่ระบอบปรสิตคุ้มกะลาหัวมันอยู่มันเลยไม่ได้รับโทษสักนิดเดียวไอ้นี่คือทางที่สองทางที่สามหนักสุดแบบสุรยุทธ์จุลานนท์แบบไอ้เปรมพอหมดจากอำนาจกลัวโดนเช็คบินกลัวโดนประชาชนเช็คบินดึงกลับขึ้นมาเป็นองคมนตรีสุรยุทธ์จุลานนท์หลังรัฐประหารสี่เก้าลงมาเป็นนายกพระราชทานลงมาจากตำแหน่งองคมนตรีน่ะแล้วคนมันจะไม่รู้ได้ไงว่าเจ้าหนุนรัฐประหารคนมันก็รู้ว่าสิมันชัดเจนขนาดนี้เนี่ยอยู่ดีส่งองคมนตรีลงมาเป็นนายกพระราชทานตอนไล่ทักษิณน่ะแล้วพอบริหารห่วยแตกเขาเรียกรัฐบาลขิงแก่ทำเหี้ยอะไรก็ไม่เป็นลอกนโยบายทักษิณมาแต่ทำกระจอกกว่าโกงกินหนักกว่าตรวจสอบไม่ได้เพราะเป็นรัฐบาลทหารคนก็เริ่มไล่เริ่มขุดนั่นไงมึงไปสร้างบ้านบนเขาใหญ่ที่ยังไงเหี้ยที่หลวงที่อุทยานมึงขึ้นไปสร้างได้ไง
เยอะเยอะเยอะอืม ที่แลมโบ้ไปไล่อะนะ
เออที่แลมโบ้ไปไล่อ่ะก็โดนโจมตีปรากฏว่าแปดเปื้อนไม่ได้กลัวแปดเปื้อนคลายอำนาจปลดล็อกให้มีรัฐธรรมนูญฉบับรัฐประหารฉบับใหม่แล้วก็ตัวเองก็ขึ้นไปกลับขึ้นไปเป็นองคมนตรีในหลวงภูมิพลดึงสุรยุทธ์จุลานนท์ที่รัฐประหารทักษิณเนี่ยกลับขึ้นไปเป็นองคมนตรีอีกทุกวันนี้ยังลอยนวลเป็นประธานองคมนตรีล
มัน มันบูอกว่าไม่มีเจตนาอันนี้ขนาดมึงไม่เจตนานะ
กชายมันอยู่เลย มึงไม่เจตนามึงสร้างบ้านในขนาดนี้สร้างคฤหาสน์
ถ้ามึงเจตนาเนี่ยเฮียกูว่าเกลี้ยงเขาแน่ใช่ไหม
มึงตัดถนนขึ้นไปสู่บ้านตัวเองในขนาดนี้นี่มึงไม่เจตนาเหรอไอชิบหายแล้วก็ความเหี้ยของมันก็คือว่าถ้าเป็นนักการเมืองคนอื่นโดนคดีแบบนี้โอ้โหติดคุกติดตารางคดีสู้คดียาวไอ้นี่คืนให้แล้วคืนให้แล้วไม่มีคดีไอ้เหี้ยทำได้ยังไง คืนบ้านคืนที่ดินให้พื้นที่อุทยานแล้วไม่เป็นคดีไอ้เหี้ยมึงทำได้ยังไงความผิดสำเร็จไปแล้วไม่งั้นคนไปขโมยตู้เซฟแล้วก็ตามล่ากันสิบปีเออเอามาคืนให้แล้วไม่เป็นคดีนะไม่ได้ดิแต่ไอ้สุรยุทธ์จุลานนท์ไอ้ประธานองคมนตรีคนปัจจุบันของไอ้เสี่ยโอเนี่ยก็คือคนของพ่อมันยุคนั้นน่ะทำมาแล้วครับยึดทั้งเขายายเที่ยงแต่เสี่ยบอกขาดเจตนาคืนให้จบกันไอ้เหี้ย
เออ อ้าว เนี่ยคุณวันนี้บอกว่าเราสามารถรื้อคดีได้ไหมรื้อไม่ได้หรอกถ้าไม่โค่นระบอบเจ้าส้นตีน
ถ้าไม่โค่นระบอบเจ้าเรื่องคดีสุรยุทธ์ลุกป่าลุกเขายายเที่ยงไม่ได้เลย
มันคนของเจ้าอะ
มันคนของเจ้าแล้วเจ้าก็คุมนี่ก็คือทางออกที่สามไอ้เปรมเนี่ยบริหารจนเหี้ยจนอะไรเละเทะหมด
แปดปี
การเมืองเละเทะหมดแปดปีพอคนจะเริ่มเช็คบิลแล้วมึงสะสมความเหี้ยความจันไรไว้มากผู้คนดึงไปเป็นองคมนตรีนี่คือโมเดลของเจ้าที่มันทำแบบนี้แล้วมันไม่ได้ทำกับเฉพาะนายกพระราชทานจากรัฐประหารของพวกมันนะไอ้พวกนายพลที่เป็นมืออันดับต้นๆในการฆ่าเสื้อแดงทั้งหมดไพบูลย์คุ้มฉายาแล้วก็
องคมนตรี ไอ้ดาวพงษ์
ดาวพงษ์ไอ้สองตัวเนี่ยมือ
ไปเป็นองคมนตรีแล้ว
มือฆ่าเสื้อแดงปีห้าสามไอ้วชิราลงกรณ์ดึงขึ้นไปเป็นองคมนตรีหมดเลยแล้วคิดดูคู่คดีที่ไปฟ้องพ่อน้องเชอไปฟ้องไอ้คนพวกนี้ว่าร่วมสังหารประชาชนในปีห้าสามเวลาเรื่องมันไปถึงในศาลศาลมันไม่กล้าเรียกองคมนตรีมาให้ปากคำมามาเป็นจำเลยมาเป็นพยานไง นี่คือความเลวทรามต่ำช้าของระบอบกษัตริย์มึงเอาฆาตกรไปเป็นลูกน้องศาลก็ไม่กล้าแตะมึงมันก็คุ้มครองกันไปคุ้มครองกันมาเนี่ยสรุปแล้วฆาตกรไม่เคยถูกเอาผิดศาลไม่กล้าเรียกองคมนตรีมาแม้แต่จะเป็นพยานยังไม่กล้าจะเรียกมาเป็นจำเลยเป็นคู่ความยิ่งไม่กล้ากลัวเจ้ารูปเจ้ามันอยู่บนหัวแล้วประชาชนจะได้รับความเป็นธรรมได้ยังไงนี่ก็เหมือนกันถ้าการไล่ประยุทธ์ครั้งนี้มันมันอยู่แค่ประยุทธ์มันจะวนลูปครับเข้าใจคำว่าวนลูปไหมครับพายเรือในอ่างอะฮะมันจะกลับมาที่เก่าเลยพายไม่ถึงสักทีก็มึงพายวนในอ่างนะ
อันนั้นเป็นเกมของมันนะมึงวนอยู่อย่างเงี้ย
มึงวนกันไปเถอะมึงพายมาไม่ถึงกูหรอกเพราะมึงวนพายวนอยู่ในอ่างนี่ก็เหมือนกันที่ทำไมผมถึงต้องย้ำนักย้ำหนาว่าประยุทธ์มันเป็นแค่หมารับใช้แล้วมันมีหมาอีกเป็นฟาร์มคุณไปฆ่าหมาประยุทธ์ให้ตายเนี่ยมันก็ส่งหมาตัวใหม่มามันมีอีกเป็นขโยงมีอีกเป็นโขงเป็นเข่ง
อืม เยอะเป็น จปรอ่ะ
เออมีอีกเป็นจปร
เป็นค่ายเลย
เออ
หมามันอ่ะ
มันก็จะส่งมาใหม่เรื่อยๆคุณก็ต้องไปนั่งตีหมาใหม่ตีหมาใหม่เรื่อยๆเจ้าของหมาแม่งลอยตัวมาเป็นร้อยปีอ่ะ
รู้จักไหมฟาร์มหมาจปรอ่ะฟาร์มหมารับใช้กษัตริย์อ่ะ
ตายไปกี่รอบกี่รอบกี่รอบก็ไม่ชนะเพราะโดนหมามันกัดตายเอาผิดเจ้านายมันยังไม่ได้
อืม อืม
ทำไมประยุทธ์มันไม่กลัวอะไรเลยประชาชนจะด่าประชาชนจะไล่มันไม่กลัวมันไม่สนใจมันไม่แคร์ก็เพราะว่ามันรู้ว่าถ้ามันลงจากตำแหน่งปุ๊บมันจะได้ขึ้นไปเป็นองคมนตรีอยู่เหนือศาลอยู่เหนือการเช็คบิลอยู่ดีมันก็เลยไม่แคร์พวกคุณน่ะต้องแคร์ทำไมมันก็ไม่ได้มาจากพวกคุณพวกคุณไม่ได้เลือกภูมิพลเลือกมันมา
อืม มันถึงไม่สนพวกคุณไง
มันถึงไม่สนไง